วันนี้ก็เดี๋ยวพามาชม การ ทำคันปูกระเบื้องนะครับ ก็มาตรฐานกว่าปุ่มนะครับจับปุ่มนะครับ แต่ของช่างกบนี้จะนิยมใช้ ในการจับเป็นคันแทนนะครับ เพื่อ ปาดสามเหลี่ยมได้ดีกว่านะครับ อย่างเช่น นี่เลยทำคันนะครับ ทำคัน นะครับ แล้วแต่ถนัดแล้วกันนะครับ แต่ว่าของช่างกบนี้ก็ จะใช้ เป็นคันมากกว่าครับ เพราะว่าการปาด ไม่ให้เกิน2 เมตรนะครับ ความสูงนะครับ สักเมตร 80ก็ได้ฮะ ก็จะได้รู้สึกว่า ปาดถึงนะครับ แล้วก็ การหาฉากหาลายก็จะเป็นแบบนี้ครับ เพราะแผงนี้ก็ ของช่างกบก็จะเป็น ในลักษณะ นี้นะครับ ฉาบเป็นแผงเดียวกับภายนอกแล้ว หา ปุ่มเข้าไปนะครับ ดึงลายออกจากข้างนอก เช่นข้างนอกนู่นนะครับ หาลายออกมาจากนู่นนะครับ แล้วก็มาจับปุ่มและฉาบ นะครับ แล้วเราก็วัดจากจุดนี้ ไปหา จุดนู้นนะครับฝั่งนู้นก่อนเลยครับ ล่างบนให้เท่ากันนะ พอล่างบนเท่ากันปุ๊บ เราก็จะจับปุ่มได้เลยครับล่างบนให้เท่ากันแล้วก็จะเดินคันนะครับล่างบน นะครับ แล้ว ในด้านฝั่ง หน้าต่าง บานกระทุ้งบาน ช่องแสงก็แล้วแต่นะครับของ ห้องน้ำนะครับ เราก็ดิ่งลงมานะครับ ดิ่งลงมาแล้วก็ ทำปุ่มไว้แล้วก็ข้างบนก็ ดึงเอ็นให้ได้แนวของ10 เซนนะครับของหน้าต่างออกมาให้ได้แนวกันก่อนแล้วก็จึงจะดิ่งลงมาด้านล่างนะครับ ดิ่งลงมาด้านล่างนะครับ แต่ของผมนี้ยังไม่ได้ แยก วางท่อให้ดีนะครับ ตอนนี้ก็ อะไรที่ทำไว้ก่อนผมจะทำก่อนนะครับ แต่บอกไว้ว่าให้เด่งจากด้านบนลงมาหาด้านล่างแล้วก็ทำคันเหมือนเดิมครับ นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วของห้องน้ำนะครับ ส่วนเฟี้ยมเสาก็ สามารถวัดออกมาจับได้เลยนะครับจับได้เลยหรือว่าจะฉาบห้องน้ำเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยมาจับทีหลังเพื่อปูกระเบื้องก็ได้ครับ ก็จะได้สวยงามขึ้นครับ เพราะว่ามันจะเท่ากันนะ ก็คลิปนี้ของ ช่างกบก็อธิบายคร่าวๆของการจับปุ่มนะครับสำหรับช่างใหม่นะครับน้องๆที่ สนใจในการทำก่อสร้างแต่ยังขาด วิธีการเนาะแล้วก็ขาดประสบการณ์ก็ดูของช่างกบไปได้นะครับ เดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยก็จะมี คลิปดีๆมา บอกแนะนำแนะแนวกัน ในคราวต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ